มาหาเวลากับเพื่อนๆ อีกแล้ว เหรียญสิริจันทร์หรือก็ว่าเหรียญนั่นแหละเนาะ เหรียญสิริจันทร์ สวัสดีค่ะ อันขึ้นอันนี้ว่าอันนี้เนาะ เออ เดี๋ยวจะจื่อไว้ คุณน้อย ยายอัน ค่ะ แม่เขียน มาส่งกำลังใจค่ะ ขอบคุณหลายๆ คุณอุทัยมาส่งกำลังใจ กำลังช่วยคุณอยู่หั้นนะ อันจะเฮ็ดให้อันเฮาอันแจ่วแซ่บๆ โอ้ แจ่วแซ่บ ยายจ้ำแจ่วแล้วแซ่บดี แนวกินวัดเนาะ ก็หลาย เมื่อวานนี้รู้สึกแต่ปวดหัวซื่อๆ แต่ว่าบ่อันนี้เนาะ แล้วเมื่อคืนมาก็ไอ ตอนเช้ามาผัด อัน เว้าเสียงอยากได้หากันเด้ ถ้าเฮาลึงเนาะ คันเฮาลีอยู่หั่น มันก็บ่ได้ มันบ่ลึงก็บ่ได้ไปทักไปทายกัน คุณน้อยลาวก็ยินดีเนาะ สวัสดีค่ะ คุณอุไรลาวก็สวัสดีค่ะ คุณจอยก็ว่าคิดฮอด ไปคุยนำหมู่นำพวกไปนะ หมู่ก็ไปหาคือเก่าหั่นล่ะ แล้วว่า คุณแม่ออด คุณหนูแดงลาวว่า ลาวตอบกลับเจ้า สวัสดีจ้า ลาวว่า คุณแม่ออด ก็บ่แม่นว่าผิดอันไปอันนี้ดอก ยายก็ไปสังเกตซ้ำอีกก่อน มื้อนี้บ่เห็นลาว พ่อใหญ่ทองหลาง ลาวติดภาระลาวติ หาเฮาในลักษณะใดเฮาก็ยังดีใจเนาะ ดีใจว่า เออ เห็นเพิ่นมาอยู่หั้นนะ รอเนาะ เพราะว่าเฮาเป็นคนประจำมันนะ <laughs> เพิ่นก็รอ โอ้ย มาดีกว่าไม่มานะจ๊ะ ก็หากลอนมาร้อง ร้องเพลงบ่เป็นเนาะ เคยร้องแต่สารพัน ก็เลยร้องสารพัน จ้า จ้า สวัสดีจ้า ขอบคุณเด้อที่แวะมาหาเนาะ คุณนี่ อันนี้เนาะ อันหลานสาวก็ส่งจนจบปริญญา ปริญญา จั่งใดล่ะ เสลดอัดคอเนาะ สวดมนต์ยังบ่สวดได้นะหมู่เนาะ ขี้เสลดอัดคอ ว่ากินหวานในโรงยา แต่ว่าลูกอัน ลูกวิมลเจ้าบ่ทันเห็น ลูกวิมลเจ้าบ่ทันเห็นมาอยู่ สามัคคีกลมเกลียวกันเนาะ เป็นน้ำหนึ่งใจเดียว พยายามซอยๆ กันไป มันอาจจะ อัน ยืนด้วยลำแข้งอะนะ เราเห็น ชื่อเราชื่อน้อยจ้ะ ลาวรู้จักที่ตักตวงเนาะ อันนี้ถือว่ารู้จักที่ตักตวง ขอบคุณหลายๆ <laughs> ขอบคุณหลายๆ ที่มาเปิดดวงตาให้ยาย จักสิกับหยังแม่ หลายอย่างได้กินอยู่วัด มีหลายอย่าง คุณยืนด้วยลำแข้ง มาทักทาย มาตามเวลาให้ตรงหั้นนะ คือเขาจะพยายามสิเฮ็ดให้เฮา ให้เฮารู้จักเวลา ก็แล้วแต่เวลาเพิ่นจะเปิดเนาะ บางคนก็มื้อสองมื้อ บางคนก็ชั่วโมงสองชั่วโมงเนาะ เฮ็ดจั่งใดบ่เป็นแล้ว ผิดก็ลบซั้นแหละ ก็เที่ยวลบ ลบแล้วก็เปิดแล้ว คันได้ยินเสียงอันเพิ่นเว้าอันหยังล่ะ สวัสดีคุณแม่เขียน เด้อ ฟ้าวมาตอบ <laughs> ก็อยู่ เพราะว่าเห็นใจกันเนาะ เฮาก็เว้านำกันไป เว้านัวหัวม่วน ก็คือมันก็ดีหั้นนะ คันเฮาได้เว้า ขอบคุณหลายๆ ที่มีพี่มีน้องมาหาเนาะ เฮาก็ต้องอาศัยพี่น้องซุมแซว โทรศัพท์ <laughs> ไปเลย บ่ได้เลย โอ้ย เกิดขัดข้องแล้ววะ <coughs> มื้อใดก็ยายก็ได้ผู้มาเปิดดวงตาให้เนาะ ก็ดีใจเนาะ ดูแม่ๆ ด้วย แม่ๆ มาสวัสดี ยายเว้าไทยบ่แข็งแรง แต่ว่าอันนี้จอยไหม หรือคนละคนบ่ ก็สิคนละคนแหละเนาะ ขอบคุณหลายๆ ที่มาให้กำลังใจเนาะ เฮาก็ยินดีที่เพิ่นเห็น ยังเห็นเฮาหั้นนะ ก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆ คอแหบๆ หั้นนะ มันอยากเป็นแต่มื้อวานนี่พู้นล่ะ รู้สึกว่ามันเป็นปวดๆ หัว มาค่ำเลยแล้วว่ะ คุณหนูแดงเราเปิดดวงตาไว้ ดีค่ะ คุณสำรอง แล้วว่ะ คุณสำรองจ๋า แม่ออด คุณ 3 โล ให้ไปขายเอา เงินก็ได้ให้ 100 <laughs> ถ้าแต่เวียกหน้าเดียวก็บ่ว่าดอก ทันเพิ่นคือเก่าหั่นล่ะ ว่าเฮาพัดหลายเวียกแน่เฮ็ดไปเนาะ น้อมสัพพัญญู หาคู่น้อมถวายไว้ในขององค์ เราเคยเปิดบ้านไว้แล้วเราไปทำงานเนาะ แม่ใหญ่ออดออกว่าให้ฟัง เราทำงานแล้วซั่นนะว่า วัด <laughs> กินอาหารวัดนุทางอ้วนท้วนสมบูรณ์ก็ยังว่า โอ้ย อ้วนปึงออกปึงออกอยู่เดี๋ยวนี้ มันกินข้าวแซ่บ แม่ออสวันนี้กินข้าวกับอะไรตอนเที่ยง เดี๋ยวเพื่อนๆก็ได้ พยายามไลฟ์ให้เวลาเฮาขึ้น บ่มีไผก็ลองอยู่คือแม่ใหญ่ นอนไปนอนมาก็คึดฮอดหมู่อีกแล้ว <laughs> คึดฮอดหมู่ เจ้าโทรศัพท์มาหา คันผิดก็ผิดหยัง เฮาเว้าเนาะ เฮาเว้าไป แบบเฮารู้เท่าบ่ถึงการณ์ ก็คือเว้าไป เว้าไปตามคือบ้านเฮาหั้นนะ <coughs> อันนี้บ่ ตั้งสองอันบ่ หรือว่าใด เว้าหยังก็บ่ถูก เว้าภาษาไทย ยายอันกำลังจ่มนำลูกนำหลานว่าเขามาเนาะ เขามาขอหั้นนะ <laughs> ยายว่าแล้ว ยายก็ว่าแล้ว เพราะว่ามัน อันก็ขึ้นมาอีก เดี๋ยวเพิ่นก็ขึ้นมาอันนี้อีกว่าให้ไปอัน ให้ไปก็ นี่ สวัสดีจ้า แวะส่งกำลังใจนะคะ ขอบคุณว่าอันนี้จอยไหม หรือคนละคนบ่ ก็สิคนละคนแหละเนาะ ขอบคุณหลายๆ ที่มาให้กำลังใจเนาะ ตำบักหุ่งบ่ ตำป่าบ่ <laughs> ก็เว้าไปซั่นละเนาะ เว้านัวหัวม่วนกันไปเนาะ ถ้าแต่เวียกหน้าเดียวก็บ่ว่าดอก ทันเพิ่นคือเก่าหั่นล่ะ ว่าเฮาบัดหลายเวียกแหน่เฮ็ดไปเนาะ ดีเด้ <coughs> ก็เป็นตาลาวผ่านอยู่ดอก ก็บ่ได้อันนี้ดอก ว่าลาวเป็นคนมีน้ำใจแล้วก็ลาว อันเรียงไว้เป็นแถวแถว บูชาแก้วสามประการ คุณแม่ประนอม ขอบคุณ ขอบคุณ มาให้กำลังใจเนาะจ้ะเนาะ ยายก็ดี เปลี่ยนหน้าเฟซบ่ เปลี่ยนหน้าเพจ <laughs> บ่ หรือใด คือเป็นจอย จอยลิงซิงระเบิด คันเพิ่นอยากให้เฮาฮู้ เพิ่นก็สิยายความลงมาให้เฮาเห็นว่าภาษาไทยของเพิ่นเนาะ ถ้าเพิ่นบ่ยาย เฮาก็ยินดีที่เพิ่นเห็น ยังเห็นเฮาหั้นนะ ก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆ ไปแล้วบ่คุณแม่น้อยนี่ ลาวก็ขอตัวแล้วบ่ คุณแม่น้อยจ้า ยายจะลงแล้วเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณ หมอวิเศษกาดังงา ดอกจำปาและดาวเรือง ลาวมาส่งกำลังใจให้ก็ดีใจเนาะ เพราะว่าเฮาเป็นเพื่อนบ้านกันน่ะนะ มีอันใดก็เว้าจา บ่ว่าไผแล้วเนาะ ทำงานคือกันแหละเนาะ ขนาดยายเฒ่าแล้วก็ยังทำงานคือเก่า คำว่าจั่งใด คำชมเชยเนาะ คำชมว่า เฮาก็ว่าแต่ว่าจั่งใดล่ะ ใช้ได้ ใช้ได้ <laughs> ลาวชื่อคุณน้อยตั๊ว คุณน้อย บ่แม่น ลาว อันนี้ลาวเป็นอันคุณ ไปกินเวลาเพิ่นเนาะ